โรงเรียนบ้านรังนกประชาพิทักษ์ ตั้งอยู่เลขที่ 35 หมู่ 4 ตำบลรังนก อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมนักเรียนทั้งสิ้น 116 คน จำนวนบุคลากร ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 9 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ช่างไฟฟ้า 1 คน รวมทั้งสิ้น 13 คน โดยมีนางสาวอัญชัน น่วมศรีนวล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน การพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ระดับโรงเรียน 1. โรงเรียนมีการพัฒนาส่งเสริมเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 สู่ระดับห้องเรียน และมีกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 2. โรงเรียนมีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคนิค วิธีการจัดการเรียนรู้ที่ครอบคลุมทักษะ คุณลักษณะ ความสามารถตามบริบทของโรงเรียน โดยจัดทำสมุดทะเบียนสื่อ จัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อนวัตกรรมที่สร้างขึ้น 3. โรงเรียนมีการพัฒนาศักยภาพครูด้านการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 โดยมีการอบรมพัฒนาศักยภาพครูทั้งในโรงเรียนและจากหน่วยงานภายนอก 4. โรงเรียนมีการจัดการประกวด แข่งขัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 สำหรับครูและนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านร่วมประกวดห้องเรียนคุณภาพระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 1 นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันรายการต่างๆ เช่น การแข่งขันทักษะด้านวิชาการ การแข่งขันกีฬา การประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะระดับจังหวัดและระดับภาค เป็นต้น 5. โรงเรียนได้รับการนิเทศภายในของสถานศึกษาในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยจัดทำสมุดนิเทศติดตาม ผู้อำนวยการ หัวหน้างานวิชาการ และคณะกรรมการออกนิเทศติดตามห้องเรียนต่างๆ การพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 สู่ห้องเรียน โรงเรียนบ้านรังนกประชาพิทักษ์ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ 3R 8C ทุกระดับชั้น ดังนี้